พระสงฆ์นี้เปรียบว่าเนื้อนาบุญ คุณบิดา มารดา ก็วอนไหว พระคุณได้ เอื้อเฟื้อก่อเกื้อหนุน ลูกที่ขอ น้อมนบ เคารพคุณ ขอเทิดทูนเหนือเกล้า เลี้ยงเรามา ขอเคารพ ครูบา และอาจารย์เพราะว่าท่าน ได้ฝึก การศึกษา ให้ศิษย์ได้ เรียนดีมี วิชา ก็นับว่า คุณครูผู้แนะนำ ขอเคารพ ราชาองค์มหากษัตริย์ปกครองราช ทั้งหลาย ในสยามนับว่าเป็นประมุข ทุก นามพระเลิศล้ำบุญญานอกบารมีขอพระคุณ ทั้งหลายที่ได้กล่าวช่วยปกป้อง เลี้ยงเราให้ศิษย์นี้ขอลาภยศจงสรรเสริญ เจริญมีนะ ประกอบพิธีวันนี้ ให้สุขสันต์ทุกวันนะ
ต่อไปจะให้แม่อ้อยแหล่มุดน้ำดำดินเหินฟ้าให้เป็นคนแหล่ที่เก่งที่สุดในโลก ในจักรวาลในขณะนี้คือฉันมีนิมิตว่ามานั่งสมาธิที่นี่อันนี้ของจริง แล้วก็มีพ่อคุณพลแก้วเข้ามากราบแล้วกล่าวว่าขอถวายบังคมเจ้านายพระเจ้าข้ากล่าวกับผมคุณพลแก้ วจะมารับใช้เจ้านาย ดีแล้ว เราตอบอย่างนี้คุณพลแก้วนั้นยิ้มสวยมากรัศมีรังสีปานประหนึ่ง แก้วอันส่องไปในจักรวาลสีมรกตแล้วก็คุกเข่าถอยหลังกลับไปจากวันนั้นด้วยธรรมบ้างด้วยพุทธรัตนตรัยแก้วบ้างด้วยบารมีของคุณพลแก้วจึงก่อลูกศิษย์ลูกหาบริวารมีคนกล้าคนเก่ง มากมายเหตุการณ์นี้10 ปีมาแล้วฉะนั้นให้แม่อ้อยแลชื่นแลชมพ่อคุณพลแก้ว ถวายบุญพ่อคุณพลแก้วชมบารมีคุณพลแก้วแม่อ้อยทำได้
สวัสดีโนวาสีสวัสดี โน คำนับ คุณพระสงฆ์ลูกศิษย์นั้น น้อมจำนงนบพระสงฆ์สืบศาสนา พระมหา บุญส่ง ปันนาคารโยธา วันนี้มิตรมันหน่วยพลัง ศรัทธาพ่อคุณแก้ว